สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือค่ะ วัตถุดิบที่เตรียมไว้ก็มีอันนี้เป็นเนื้อหมูหั่นซอย มะเขือพวง มะเขือหั่นแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ก็มีพริกหั่นซอย ใบบักกูด โหระพา มื้อนี้ใส่กะทิขวดค่ะ แล้วก็มีพริกแกง เจียวหัวกะทิให้แตกมันก่อนค่ะ กะทิแตกมันเอาพริกแกงลงไปเลยค่ะ กะทิแตกมันดีแล้วค่ะ หน้ากะทิแตกสีสวยแล้วก็เอาหมูลงไปเลย เพิ่มหัวกะทิลงไปค่ะ จากนั้นปรุงเคียงค่ะ ด้วยเกลือ น้ำตาล รสดีค่ะ ชูรสลงไปเล็กน้อยค่ะ เติมน้ำหางกะทิเล็กน้อย หม้อเดือด ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ซิมเบิ่งรสค่ะ รสชาติก็แซ่บพอดีล่ะค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นพริกหั่นซอยลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ เพิ่มความมันของกะทิ ตบท้ายด้วยหัวกะทิค่ะ สุกแล้วพี่น้อง ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ แกงเผ็ดหมูใส่บักเขือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมกินได้เลย มาเด้อ แซ่บๆ นำกันยามเช้าเด้อค่ะ คลิปนี้ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ